พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเล่นทางเมืองโคราชเด้อพี่น้องเด้อพาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงนะครับ ผู้ใดหาควายเลี้ยงผู้ใดหาพ่อพันธุ์ไปหาแม่ลูกหาแม่ท้องนะครับ อยู่นี่อาจสิมีครบเบิดทุกอย่างนะครับ มารู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวครับ
พ่อเทพครับผม
ที่อยู่มาเลยครับ
อยู่บ้านสารดินครับตำบลนนจานอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับ
โอ้บ่ได้เห็นกันเป็นปีที่ครับเนาะ ห่างกันปีกายนะครับปีกายเที่ยวไทยคือปีกายนะครับ
ครับครับครับ ข้าเห็ดหลายอย่างครับ
โอ้โหคือไกลข้างนอกครับเนาะ
ขายไว้ถึงแต่แล้ว
ห่วยเฮ็ดอ้อยน้ำสิครับ
ครับเห็ดอ้อยน้ำครับ
อืมเอาเป็นเกษตรกรนะครับเพิ่นเฮ็ดหมดซุแนวเทิงอ้อยเทิงเลี้ยงควายนะครับนี่ มื้อนี้มีมาเปิดหลายตัวบ่ครับ
มีพอพันสองตัวครับแล้วก็เป็นแม่ลูกแม่ท้องแม่สาวน้อย
อืมก็ซ้ำๆครบแล้วนะครับเนาะ
ครับครับ
นี่นะครับเอาเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
สองสองสองศูนย์
สองสองสองศูนย์ มาเลยตัวแรกแหกมัน
ครับ
ใหญ่เงาอาดลาด เป็นไดครับรายละเอียดเพิ่นนี่
ลูกเจ้า ลูกเจ้าแสงอาทิตย์ครับ
ลูกแสงอาทิตย์พี่น้องครับ
ครับ
ปาด กลมครับก็ยังพี่น้องเฮาใช่เพิ่นน่ะปาดตัวเงา อายุเพิ่นหลายปานใดครับนี่
ไว้สี่ปีครับ
สี่ปีความสูงเพิ่นได้ครับ
ร้อยสี่แปดบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบแปดบวกลบนะครับเอาเป็นว่าเฉียวน้ำนมยังล้นมาเสมอนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ตัวนี้เฉียวน้ำนมยังยังเหลือนะครับพี่น้องครับถ่ายเพิ่นโพดแล้วพุ่น
ลำเงาครับ
ได้เงาได้โอ้ไข่ดีกับบักคักเลยพี่น้อง ไข่นะครับเบิ้งไข่เพิ่น เงาหางช่วงท้ายเพิ่น เบิ้งเลยพี่น้องเฮาแข้งขาเล็บเล็บดีคักโพด
เลี้ยงง่ายครับตัวนี้
ขาหลังเหยียดครึ่งหนึ่งพี่น้องครับพุ่นน่ะได้ลำตัวเงา เขาข้อยังรอพี่น้องเฮา หน้าตาถือว่าใส่ได้นะครับ พูดนะ พูดนะโคนเขาเพิ่นนะ โคนเขาใหญ่นะครับวงเขากว้างดีพี่น้องเฮา เอิกใหญ่แข้งขาเรียบๆดีหมดครับลูกพ่อแสงอาทิตย์สี่ปีความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบวกลบ ว่าไปหลายพันได้ครับเนี่ย
เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
เกษตรกรพี่น้องเฮานะครับผู้ใดผสมเทียมและติดยากพี่น้องครับ นี่ตัวหนึ่งเป็นอีกพ่อพันธุ์ที่แนะนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ปราบ ปราบแม่หมันหลายตัวแล้ว
<laughs> นี่นะครับถ้าเฮาไปทับหลอดทับหยังมันก็สิเปลืองนะครับผู้ใดมีควายตัวเมียหลายๆตัวนะครับ เอาตัวนี้ไปปรับเนื้อหนังไปปรับโครงสร้างได้แข้งขาดีดีพี่น้องครับเรียบดี พุ่นนะอัตลักษณ์งามด้วยพี่น้องเด้อนะครับกำไรนี่สี่ขาเลยครับครบเลย เบิ่งกันเลยพี่น้องครับพุ่น พุ่นนะ เบิ่งการยืนเพิ่น เบิ่งหน้าเอิกเพิ่นพี่น้องครับ เอิกใหญ่ไหล่กว้างพี่น้องครับยืนยก
ครับนิสัยดีครับ
เฉิดดีหูเชื่องนะครับเนาะ
ครับเชียงครับ
ขนาดมีตัวเมียเป็นสัตว์เด้เนาะ
ครับ
อยู่นี่ขนาดมีควายหน่อยแม่หนึ่งนี่พี่น้องเฮานี่เป็นสัตว์นะครับเพิ่นยังนิ่งนะครับโอ้รอพี่น้องครับบัดนี้แม่ยืนเบิ่ง พุ่นน่ะ พวกเขาอุ้มบาทนะครับอุ้มบาทใหญ่พี่น้องครับ บู๊ยยืนนิ่งเงา
หมักลำมันลำยาวครับตัว
เงาเงาได้เงานะครับ
ให้หำกับงาม
ใครดีพี่น้องเฮาพุ่น
เอาเดินโชว์ลูก
เจ็ดหมื่นเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นห้าพัน
เจ็ดหมื่นกับห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับตำนี้บ่มีนะครับตัวนี้เป็นพอพันธุ์
ครับ
คุ้มฝอคุ้มฝูงรับจ้างทับได้เลยนะครับตัวนี้
ครับ นี่ใบเกิดครับลูกแสงอาทิตย์
ลูกเจ้าแสงอาทิตย์พี่น้องครับมีเอกสารใบเกิดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ ชัดเจนนะครับเนาะ
ครับ
เอาพูดนะ ตำนี้ว่ามี
บ่มีครับรับประกันได้
ส่งให้พร้อม
ครับ
ไก่ไก่ยังคุยกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาไปเบิ้งตัวต่อไปเลยครับโอ้เบิ้งขายยางพี่น้องห้องพูดนะ โอ้สมบูรณ์ดีครับพี่น้องครับหูเชื่องพร้อมนะครับพูดนะ เอาพี่น้องครับมาเบิ้งตัวที่สองของรายการวันนี้พี่น้องเฮา อ่า ใหญ่ส้นยักษ์พี่น้องเฮาบ้านนี้รายละเอียดตัวนี้มาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกเจ้าโชกุนครับ
เจ้าโชกุนตัวนี้เอกสารอยู่ในมือผมเลยพี่น้องเด้อนะครับ
ครับที่ใบเกิดครับ
มีใบเกิดนี่เอกสารในมือผมเลยครับทายาทพ่อสุดหล่อแม่เขาหักนะครับ เจ้าโชกุนนะครับ โอ้แต่สมัยไหนบุครับพี่น้องเฮาจนลืบจนเปื่อยหมดล่ะพี่น้องครับมัน
ฟันแท้สองคู่
ฟันแท้สองคู่นะครับเนาะ
ครับคู่ที่สามกำลังขึ้น
ฟันแท้สองคู่กะสีประมาณสี่ปีกว่านะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับโอ้จะสูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยห้าสิบสามบวกลบ
ร้อยห้าสิบสามบวกลบพี่น้องครับเบิ่งเอาเลยหน้าตาทางเขาป๊อดแข้งขาเล็บเล็บพี่น้องครับ เน้นให้พี่น้องเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเฮาพอพันนะครับ เนี่ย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  ทางเขาเปิดกว้างนะครับตัวนี้เคยเข้าสนามประกวดไปครับนี่
อ่าอยู่ บ้านหนองนาคำไฮครับ
บ้านหน้าคำให้นะครับบ้านสาวพิมพ์นะครับ
อยู่หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูพี่น้องเฮา
ตะกี้เพิ่นซื้อกันสี่แสนห้า
นี่ ตัวนี้นะครับเคยเข้าสนามอยู่หน้าคำให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับแถวผุนละหน้าคำให้กุดินจี้ผุนละพี่น้องเฮาหนองบัวลำพูนะครับ อ่าแถวแถวบ้านผู้สาวผมนะครับพี่น้องครับ <laughs> เป็นไดเป็นได ใหญ่นะครับร้อยห้าสิบสามเขียวสองคูพี่น้องเฮา ไข่นี่เพียงดีใหญ่เกิงแข้งขาเล็บเล็บ พี่น้องเน้นชมตัวจริงแล้วพี่น้องเด้อตัวนี้ใหญ่อีหลีนะครับ เบิ่งไข่เพิ่น เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งไข่นะครับไข่เพียงบ่มีบิดบ่มีเบี้ยวนะครับย่อนดีคือควายนี่อ่าถ้าถ้าไข่เพิ่นย่านนั่นคือควายผู้เฒ่าเพิ่นว่าเป็นควายทรงลูกนะครับหางบ่ได้งอเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือเพิ่นกึ่งใส่กันนะครับเพราะว่ามีมีตัวผู้สองตัวพี่น้องเฮาอยู่ใกล้กันอยู่นำกันนะครับอยู่นำกันได้ถือว่าเชื่องนะครับเพราะว่าตัวผู้อยู่นำกันถือว่าเชื่อง นี่ หลายปันไดครับอยากได้บัดนี้
ตัวนี้ว่าไว้สิบสองครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทพี่น้องเฮา
ครับ
ได้ถึงใหญ่ได้ถึงอ่างได้ถึงยาวนะครับ เบื้องแข้งขาเล็บเล็บ อุ้ยหางนี่โพดโพดพี่น้องเฮาพูดนะ เบื้องเลย พูดนะ เขาโค้งเขาข้อได้นะครับตัวนี้อัตลักษณ์งามเนาะครับเนาะ
ครับมึงอัตลักษณ์ให้เนี่ย
มาบาดเบื้องหน้าตาทางเขาบาดนี่โค่นเขานี่ประมาณ
โอ้ขาเนี่ย
ห้านิ้วเนาะครับเนาะ
ครับ
เบื้องพุ่นนะ
โอ้
โอ้ทางเขาเปิดกว้างนะครับ
อัตลักษณ์รูปมัน
นี่ อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจำนะครับจำนี่จำเจ็ดจุดเด้อพี่น้องเด้อว่ามันจำเดียวเด้อจำนี่เจ็ดจุดนะครับทึ่งข้างทึ่งอ่านี่พี่น้องเฮาตากระแต้มแก้มจำเห็นบ่จำนะจำไว้ใต้ข้างมีอีกนะครับมีฟังละมีฟังละสองพี่น้องเฮาฟังละสามนะครับเราก็ใต้ข้างมีอีกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ดพี่น้องครับนี่ เบื้องต้นตัวลำชิงบาดนี้แข้งขาเล็บนี่บ่ต้องห่วงนะครับตัวนี้เคยย่างสนามประกวดมาแล้วนะครับเพิ่นซื้อขายกันอยู่ในสนามประกวดในสมัยนั้นก็คือสี่แสนครับเนาะ
สี่แสนหาครับ
สี่แสนห้านะครับนี่ เป็นไดพี่น้องครับคุณ อู้ใหญ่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  ตามนี้มีเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ
เงาหางช่วงท้ายดีเบิดพี่น้องครับ เขาคงเขาข้อหน้าตายังรอพ่นเขายังสวยพ่นน่ะ ออกขั้นซ้อนนะครับตัวนี้ออกขั้นซ้อน พ่นน่ะ เป็นควายนุ่มนะครับควายนุ่มสี่ปีเขียวสองคูพี่น้องครับ
ครับ ฟันแท้สองคู่ คู่สามกำลังขึ้น
ถ้าเต็มนี่ถ้าเต็มนี่สิประมาณ ถ้าเต็มนี่สิประมาณร้อยหกสิบได้ครับเนาะ
ครับครับ
เบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ เจ้าใหญ่อีหลีพี่น้องครับใหญ่ใหญ่ใหญ่เกิงบ่มันใหญ่ธรรมดาใหญ่เกิงเป็นควายยาวพร้อมอ่างพร้อมเลิกพร้อม
นิสัยดีครับตัวเนี้ย
หูเชื่อง
ครับ
คือควายอย่างนี้เพิ่นสองตัวนี่ถือว่าควายตัวผู้นี่เลี้ยงใส่กันได้นี่ ผมว่าเป็นควายที่หายากอยู่นะครับมันนี่เห็นบ่เบิ่งเพิ่นเลี้ยงใส่กันนี่เห็นบ่ <laughs> ตัวผู้ตัวที่ตัวแรกนะครับนี่ตัวที่สอง เนี่ยอยู่นำกันได้พี่น้องเฮา ไม่เป็นไรขนาดมีตัวตัวเมียขึ้นนี่พี่น้องเฮา มีนะครับมีตัวเมียเป็นสัตว์นะครับเพิ่นก็ยังอยู่นำกันได้พี่น้องเฮา
เอาไปปราบแม่มันครับ
นั่น เอาไว้ถ้าปลาแม่มัน
งูเสือกบ่ติดเนี่ยมาใส่มัน
อ่าสำหรับผู้ที่มีควายฝูงนะครับเอาไปคุ้มฝูงเอาไปคุ้มคอกแล้วก็สำหรับผู้ที่เอาไปรับจ้างนะครับตัวนี้บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเฮาหน้าตารอ นี่นะครับ
ครับสองพันบ่ายผู้ใด
เขาไป search เบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับน่าสิมีช่อง YouTube ไปถ่ายในในช่วงนั้นนะครับ ปุ่นน่ะเบิ่งความรองพุ่นบู๊ยใหญ่อีหลีพี่น้องเฮา
ใส่ดีครับตัวนี้
ปุ่น หนึ่งแสนเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นบาท
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทเป็นราคาเปิดราคาห้อง
ครับ ครับผม
อยากได้เท่าไหร่ต่อเอา นี่นะครับ ส่งฟรีก่อนนะครับเนาะ
ครับ
เอา เบิ่งตัวต่อไปเฮา อดคอไหม เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งขายางเพิ่น
อ่ะ นายยศ
เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งตัวที่สามนะครับเป็นชุดที่สามพี่น้องเฮา มาเบิ่งแม่พันธุ์สายอ่างหางเลือกหางลำบาดนี้รายละเอียดมาเลยครับ
อัน เป็นควายท้องครับท้องเลื่อยกำหนดควายเราเด้ครับเมืองในใบมันน่ะ
บ่เลยจังไดเบิ่งในนมเนาะพี่น้องเฮาเบิ่งนมเบิ่งไทยนะครับโอ
ครับสร้างอุดรค้รับ
สร้างอุดรในทองนะครับเนาะ
ครับของแท้เลยครับ
อู้ยสูงสุดหลายปานใดเนาะครับนี่
ร้อยตะกี้มันร้อยสามสิบแปดแล้วเดี๋ยวนี้มันก็ย้อนลงเนี่ย
อืมเอาเป็นว่าร้อยสามเจ็ด
สามเจ็ดบวกลบ
บวกลบนะครับเนาะ
ครับ
สามเจ็ดบวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่เพิ่นได้ลูกแล้วเนาะครับ
ครับ ลูกตัวที่สามค่าทองครับ
ลูกตัวที่สามค่าทองเป็นลูกสร้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นผสมสร้างอุดรไว้นะครับ
ครับ ครับ
หางตัวนี้นี่ถ้ามันมูบ่เหยียบนี่พี่น้องเฮาผมว่าถึงก้อยเลยนะครับเบิ่งแน่ อู้ยหางเลิกขนาดได้อ่าง
แต่ว่าเลื่อยกำหนดควาดแล้วเด้
เลิก ก็มาเพิ่นเมื่อไหร่ครับนี่
เบื้องในใบมันเลื่อยมาหลายมือแล้ว
อืมแต่ว่าบ่โดนนะครับเบิ่งเลยครับพี่น้องเฮาบ่โดนเผลอๆบ่แม่นผมสิได้อยู่กินน้องสิได้เนี่ยอีเจลันลงหลายแล้วนะครับ ลันลงหลายแล้วแล้วก็นมนี่
แต่ว่าส่งลูกเด้ควายแม่น่ะ
ตึงแล้วนะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อบาดนี้เด้อ ผู้ใดอยากรุ่นเป็นตัวผู้ตัวแม่นี่ครับเอา
แต่ว่าลูกลูกติดมาเป็นลูกตัวผู้
ลูกอ๋อลูกตัวที่แล้วเป็นตัวผู้นะครับเนาะ
ครับครับ
อันนี้คือหัวนมเพิ่นจุ่มเข้ากันพี่น้องเฮาจักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่พี่น้องเบิ่งเอานะครับแล้วก็เพียงกันหมดทั้งสี่หัวนะครับ เกินกันดีต่างหากตัวนี้สำหรับสายตาผมหรือว่าผู้เฒ่าเพิ่นแนะนำว่าเป็นควายที่อ่า
ส่งลูกเด้อ
นมงามแล้วก็ทรงลูกนะครับ
ส่งลูกควายนั่น เลี้ยงง่ายพร้อม
อ่างใหญ่นะครับแข้งขาดี อ่าง หันหน้ามาครับวันนี้ ขอหน้าสวยๆมาเลยพุ่นน่ะทางเขาเปิดดีลูกที่สามในท้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นช้างอุดรนะครับเป็นผสมช้างอุดรไว้นะครับเลยกำหนดคลอดมาแล้วแต่ว่าบ่โดนนะครับเผลอๆนี่ก็
ครับ
เอ้าวันศีลมื้อไหนนอมันสิบ่ออกที่ศีลนี่บ่
<laughs> วันผ่านต่อไปนี่ละ
นี่แหละครับ วันพระวันศีลมื้อต่อไปนี่แหละ อุ้ยเท่าไหร่ครับอยากได้ตัวนี้
ว่าไปหกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นว่าไว้นะครับเพิ่นอยากได้ซื้อๆก็ต่อรองเอาคือเก่า
ครับ ครับผม
อ่างไก่คลอดแล้วนะครับ อืม โอ้ยใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่อ่างนะครับได้ความอ่างเพิ่นดีดีพูนหางเลิกหางลามเล็บดีบ่ครบบ่ขี้จักขางพี่น้องเฮา
ครับ
พูนน่ะนมงามแห้งพี่น้องครับตัวนี้ โอ้ได้การเลยนะครับ ส่งฟรีก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้อง ผมสิลงให้มื้อแรงนะพี่น้องครับเน้นฝ่ากมาเบิ่งเด้อ บ่ซั่นนี่เพิ่นเอาไปไปกินน้องก่อนดิเนี่ย <laughs> ป้าดตัวพี่น้องครับอ่างใหญ่นะครับเลิก โอ้แน่นอนแน่นอนไปครับเบิ่งตัวใหม่
อะไรมา
เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งอ่างเบิ่งหยัง เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งชุดที่สี่พี่น้องเฮา ชุดนี้เป็นโคมแม่ลูกนะครับรายละเอียดมาเลยครับ
แม่ลูกครับลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่กับท้องอีกแล้วครับ
อ้าวสามหัวใจบ่ครับ
ครับ
โอ้
ผสมช้างอุดร
ตัวลูกนี่เป็นลูกผู้ใดนอครับนี่
ลูกลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เอาใบทับมาเมืองนะลุงน้อย สร้างอุดรนะ
เอาเบิ้งตัวก็ได้ครับเดี๋ยวให้ลุงน้องหาใบมาให้ก็ได้ เบิ้งตัวนะครับตัวนี้เป็นลูกเป็นลูกเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกสาวเบิ่มพันล้านจักเดือนครับนี่
ประมาณหกเดือนกว่าครับ
หกเดือนกว่าจะสูงร้อยยี่สิบนี่นะครับเนาะ
ครับ
ขายาวพี่น้องเฮาเนื้อหนังดีนะครับลูกสาวเบิ่มพันล้านพี่น้องครับมาเบิ่งแม่พันธุ์เพิ่นบัดนี้สูงปานใดครับนี่แม่เพิ่น
ร้อยสามสิบแปดบวกลบ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับ
ครับ
ตัวนี้ โอ้อ่างบักยางใหญ่นะครับหางเลึกหางลามดี แข้งขาดีเล็บดีมาเบิ่งทางหน้านะครับนางเอกเลยตัวนี้คือเขานะครับ เขาคาราบาวพี่น้อง
ว่าสร้างอุดร อันนั้นใบลูกมันต้น
เขาใหญ่คักเลยนะครับ พูดนะ คนเขาใหญ่นะครับเขาเปิดกว้าง
ครับเลี้ยงง่ายครับ
ขั้นซ้อนนะครับตัวนี้ เพิ่นมีสายป่ะน้องครับเนี่ย
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรสายโบราณสายเก่าของอีสานบ้านเฮาพี่น้องเฮาอ่างๆนะครับหูเชื่องเชื่องพี่น้องครับนี่ เป็นไดพูดนะ โอ้แน่นอนอีหลี
โมแมน
เห็นบ่แต่เอกสารเขามีแท้เนาะ
มันมีใบอันตรวจท้องแล้วนะ ฮะ
เอกสารเขามีอยู่เนาะ
ครับครับครับมันมีใบตรวจท้องให้เด้
มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อ๋ออ๋อเพิ่นเพิ่นตรวจให้แล้วติ
ครับมันมีใบตรวจท้องให้นะ
อ๋อ มีใบพร้อมดิลุง มีใบอันตัวท้องดำๆพร้อมไหมครับเป็นใบปิ้นนั่นบ่
เออใบปิ่นมันนะ
อ๋อนี่นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นหาเอกสารก่อนเบิ่งรายละเอียดตัวควายซะก่อนพี่น้องครับ โคนเขาใหญ่นะครับวงเขา อ่าขั้นซ้อนพี่น้องเฮาอัตลักษณ์เพิ่นชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องนะครับสองอ่องถุงน่องขาวๆพี่น้องครับใส่กำไลไปพร้อมเลยทั้งสี่ขาเล็บใหญ่นะครับเล็บใหญ่เล็บหนาดีหางเลิกหางลามดี ลูกยังกินนมอยู่นะครับเนาะ
ครับกินนมอยู่ครับ
ลูกกินนมแล้วก็แม่กับท้องเราพร้อมพี่น้องเฮาเพิ่นตัวท้องแล้วนะครับมีใบปอกใบปิ้นให้พร้อมพี่น้องเฮา นะครับตอนนี้เพิ่นยังหาอยู่เอกสาร มันหลายตัวพี่น้องครับ
เรา
เอาเบิ่งตัวควายไปซะก่อนพี่น้องเฮา อ่าเอกสารให้เพิ่นจังจังมาเบิ่งก็ได้ครับพี่น้องครับจังมาเบิ่งก็ได้เอกสารเพิ่นมีแล้วก็มีใบปิ่นอ่าอ่าการตรวจท้องให้พร้อมนะครับใบปิ่นว่าเพิ่นรับประกันว่าท้องแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบาดนี้มาเบิ่งลูกเพิ่นนะครับนี่คือลูกสาวของ เบิ่มพันล้านนะครับ ประมาณหกเดือนพี่น้องครับเขาคงเขาข้อถือว่าได้ได้ต้นโตลำชิงนะครับได้ช่วงยาวกระดูกแข้งขา เบื้องเล็บนะครับ พูดนะ ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่จ่ายลูก ได้การได้เลยพี่น้องเฮา โอ้โหเบิ่ง เบิ่งพี่น้องครับพูดนะ เนาะ แน่นอนบ่พี่น้องครับ แม่ร้อยสามแปด
ครับผม
ท้องสร้างอุดร
ครับ
แล้วก็ได้ลูกตัวเมียพร้อม
ครับ
เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ
ครับผม
เท่าไหร่ครับอยากได้
แม่ลูกว่าไว้แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นกับห้าพันเด้อพี่น้องเด้อสามหัวใจเด้อครับเด้อพี่น้องครับอันนี้สามหัวใจเพิ่นรับประกันท้องตรวจแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
สามหัวใจเลยนะครับแม่ลูกลูกตัวเมีย บวกในท้องด้วยนะครับเป็นสามหัวใจพี่น้องครับ เบิ่งเนี่ยฟาดแปดหมื่นกว่าพี่น้องเฮา <laughs> ใครมันได้จีไหมครับเนาะ ผมแสนริบเลยครับเนาะ
ครับ
อู้ใจลูกดีพี่น้องครับเบิ่งพุ่น ตำหนิว่าพี่น้องครับเนาะ
หมมีครับรับประกันได้ครับ
รับประกันตำหนิพร้อมรับประกันท้องท้องพร้อมแล้วก็ส่งให้พร้อม
ครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งความอ้างเพิ่นนะครับ เนี่ยเบิ่งทายางไปนำเลยพี่น้องครับพุ่น
อ๋อลุงไงเอาไป
อ่าพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งอีกชุดหนึ่งพี่น้องเฮาแม่ลูกคือกันนะครับแต่ว่าลูกนี่บู๊ยพี่น้องครับ ว่าเดี๋ยวผมถ่ายลูกให้เบิ่งกัน ลูกผู้ใดครับนี่
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ปาดโอ้ถ่ายไหม <laughs> ปาดปานบ่มไส้เข่าพี่น้องเฮา ดากมุ่นมึงขึงเลยนะครับ
น้ำนมดีครับตัวนี้
เง่าพร้อมเบื้องทางเขาเพิ่นเปิดบางอย่างคักเลยนะครับ ลูกไส้เบิ่มพันล้าน
ครับ
แม่เพิ่นได้ครับบัดนี้
แม่เพิ่นบ่ทันทับครับ
แม่เพิ่นท้องเป่านะครับเนาะ
ครับท้องเปล่าครับ
นะครับจักจักเดือนนะครับมันลูกเพิ่น
ลูกได้สามเดือนกว่าครับ
ลูกสามเดือนกว่าๆป้าดตัวแข้งขาบักอย่างใหญ่นะครับฮึกพร้อมเขาคงเขาข้อเอาผู้ใดหาอนาคตพอพันธุ์นะครับถ้าย่านว่าตัวใหญ่เพิ่นบังคับบ่ได้นะครับเอาแต่น้อยๆจังซี่พี่น้องเฮาไปเลี้ยง เนี่ย ฝึกแต่น้อยเป็นแต่น้อยพี่น้องครับ เก่งพร้อมแข้งขาดีท้ายดีเนื้อหนังได้
หูความตัว
แม่ แม่นี่ความสูงหลายปานใดครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบเพิ่นได้จักลูกกันเนาะครับ
โอ้อัด ลูกตัวที่สามนี่แหละ
ลูกโตที่สามพี่น้องเฮาท้องว่างนะครับ อ่าง
ครับ
เลือกหนาหวาน ทางเขานะครับ
อัตลักษณ์
อัตลักษณ์งามทางเขานี่ตกคันซ้อนใหญ่นะครับแล้วก็ตาแต้ม แก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวกำไรหนาหลังครบเลยนะครับ อ่าเป็นควายอ่างเป็นควายเง่า
ถ่าย
เนื้อหนังดีถ่ายดีพี่น้องครับตัวนี้ อุ้ยเบิ่งเบิ่งถ่ายด้วยกันแม่กับลูกพี่น้องครับเบิ่ง เป็นไดพี่น้องเฮาทรงลูกเง่าครับครับพี่น้องครับ เนื้อหนังดีพร้อมแข้งขาเล็บเล็บดีพร้อม ได้เบิด หลายไปไหนครับมองว่า
แม่ลูกว่าไว้หกหมื่นเก้าพันครับ
โอ้โห โอ้ <laughs> มานายราคาควายแต่น้อยพี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้องเฮาหกหมื่นกว่าๆนะครับ
หกหมื่นเก้าพันราคาร้อง
หกหมื่นเก้าพันเป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่พันธุ์จ่ายลูกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับบ่แพ้พี่น้องครับลูกนี่หู้เชื่องพร้อมพุ่นน่ะ
<laughs>
ทางเขาเพิ่นว่าธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ
บอกรถถังตัวน่ะ
เบิ่ง เบิ่งทางเขาเพิ่น ดอกเขาใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่เล็บใหญ่เหลืองปานขมิ้นพี่น้องครับ ถ้ามันว่าพวดก็คือซ้ำเอาขมิ้นมาทาผู้โตเพิ่นไว้ล่ะเบิ่ง <laughs>
กำลังเดือ
อืม
มักสาวเป็นแล้วเด้อน่ะ
มักสาวเป็นแล้วนะครับเราว่าบ่ค่อยอยู่กับแม่
ครับ
<laughs> ยางนำแต่ผู้สาวว่าซั่นมันก็จะคือเจ้าของแต่หั่นนี่ <laughs> หกหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นส่งให้พร้อมนะครับอยากได้เท่าใดก็ต่อเอานะครับต่อเพิ่นต่อได้ต่อได้ ต่อได้ดีพร้อมพุ่นละพุ่นน่ะอ่างเลิกดีไปเบิ่งตัวต่อไปครับ อู้หางไทย อ่าง เอาพี่น้องครับบานนี้ ตามใจนะครับเอาใจคนงบหน่อยพี่น้องเฮาผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยนะครับอยากได้ไปเลี้ยงแบบไปกินหญ้าพี่น้องเฮานี่พี่น้องครับเบิ่งเอาเลย พุ่นน่ะ แม่พันธุ์จ่ายลูกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เล็กๆเบาๆราคาเกษตรกรรายละเอียดมากครับ
แม่ลูกครับลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ควายลูกแรก
ควายลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนื้อหนังดีพร้อม
ครับ
อู้สูงมาได้ครับนี่แม่เพิ่น
ร้อยยี่สิบเก้าบวกลบ
ร้อยยี่สิบเก้าบวกลบนะครับลูกจักเดือนครับนั่น
ลูกได้หาเดือนกว่า
ลูกห้าเดือนกว่าๆนะครับ โอ้อีกจะน้อยใหญ่ไก่แม่ตัวนี้ลูกไผครับนี่
หลานเบิ่งเบิ่ม
โอ้นี่นะครับแสดงว่าเพิ่นโค้มตัวมานะครับเนาะ
ครับ
นะครับเป็นหลานเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮา คือพอเพิ่นนี่เป็นลูกชายของเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยเนี่ย โอ้สีดีขนาดพี่น้องครับ เนื้อหนังหลาย ร้อยยี่สิบเก้าบวกลบนะครับลูกตัวเมีย
ครับ
เบิ่งเอาแม่ผสมไปครับนี่
แม่ผสมแล้วครับ
ผสมกับไผนอ
ผสมกับบักตันโชกุนแล้วครับ
อ๋อตัวตัวผู้พอพันธุ์ที่เขาเปิดตัวที่สองมาหันเนาะ
ครับ ครับผม
นี่นะครับ หลายไปไหนครับอยากได้คู่นี่
มาไว้สี่หมื่นหาครับ
<laughs> เอาสี่หมื่นหาพี่น้องเฮาเป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับเอาไปรุ่นสามหัวใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้คือบรรทับแบบ
ครับ
จะว่าข้านวะทีครับมันว่า
ครับ
เจ้าตัวผู้พ่อแล้วพ่อแล้ววะที <laughs> โอ้แน่นอนขนาดพี่น้องเฮาเล็บดีแข้งขาดีเนื้อหนังดีเข่าคงเข่าข้อดีหน้าตาหวานนะครับตัวนี้
ครับกล้วยลูกแรกอยู่
เป็นควายเนื้อหนังดีคุณ อู้ได้การขนาดเลยพี่น้องเฮา บ่สูงมากนะครับแต่ว่าอ่าสำหรับผู้ที่งบหน่อยทุนหน่อยพี่น้องเฮา
ครับ อันเป็นลูกแรกมันก็สิง่ายไปอีกอยู่ล่ะ
ใหญ่อยู่พี่น้องครับนี่ ก็สิร้อยสามสิบกว่าๆดอกใบหูใหญ่เนาะครับเนาะ
เราผัวแต่น้อยเสือ
เอา <laughs>
เอาผัวแต่อยู่มาสองเนี่ย
หม้อสองเครื่องซ้ำดิเลยนี่
ครับ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าจ้าลูกดีพี่น้องครับงบหน่อยทุนหน่อยเอาสีไปเลี้ยงได้ตัวแม่ฮอดสองตัวในท้องก็ น่าจะติดนะครับเพราะว่าเราว่าเราปล่อยซะเลยนะครับ
ครับ เบิ้ลให้สามดอกเลย
ปล่อยซะเลย เบิ้ลให้เลย <laughs> แต่ตะมักเพิ่นว่านะครับ
ครับ
สี่หมื่น
ห้าพัน
ห้าพันบาทเป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับนี่ต่อรองได้เบิ่งลูกเพิ่นอู้ย ส่งให้พร้อม
ครับ
ส่งให้ฟรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกแข็งแรงดีครับพี่น้องครับพุ่นนะ หาวดีขนาดเลย กำลังดื้อนะครับ เออแน่นอนขนาด โอ้ใหญ่ก็เมียหลายอยู่นี่ลูก ขอแข้งขอขาเงาก็เมียหรอไปครับเบิ้งตัวไม้เฮา สีดีขนาดพี่น้องครับ เอาบ้านนี้พี่น้องเฮาผู้ใดหาสายพัฒนานะครับแบบแข้งขาใหญ่ๆ เนื้อหนังดีๆเลยนะครับพี่น้องเด้อนะครับสุดท้ายป่ะครับนี่
ยังอีกแม่หนึ่งครับ
เอาอย่างอีกแม่นึงนะครับอันนี้เป็นร่องร่องนางเอกพี่น้องครับ
ครับ
<laughs> นางเอกสิขึ้นหันรุ่นมูพี่น้องเฮา นะครับเป็นแม่สาวนะครับเนาะคู่นี้เนาะ
แม่สาวซ้ำน้อยครับสาวซิงซิง
สาวซิ่งซิ่งสาวซ้ำหน่อยพี่น้องเฮาตัวอยู่ขวามือนะครับลูกอ่ารายละเอียด
ตัวนี้ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกสาวเก่าเจริญ
ครับ
สูง
สูงร้อยสามสิบบวกลบครับ
ร้อยสามสิบบวกลบอายุเพิ่นหลายปานใดครับนี่
อายุปีกว่าครับ
ปีกว่าๆโตอยู่สายมือเลยครับ
ตัวนี้ ร้อยยี่สิบแปดบวกลบ
ร้อยยี่สิบแปดบวกลบนะครับแต่ว่าอายุสิอ่อนกันหลายเลยครับเนาะ
ครับ
ประมาณปี ตัวนี้นะครับบัดนี้ ลูกผู้ใดน้องครับนี่
ตัวนี้หลานเบิ่มครับ
ตัวนี้หลานเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮาเกิดจากการผสมตัวนะครับ
ครับ ครับ
เป็นพอพันธุ์รับจ้างพี่น้องครับความสูงเพิ่นก็คือร้อยยี่สิบแปดบวกลบนะครับเนาะ
ครับ
ปีต้นๆพี่น้องเฮานี่นะครับเนื้อหนังดีตัวนี้ได้แข้งขานะครับแข้งขาใหญ่
ครับขาใหญ่ครับหนังหนา
หนังหนาขาใหญ่ท้ายดีหางดีพี่น้องครับเบิ่งเอาเลย โอ้ขาแม่พี่น้องเฮา ได้การพี่น้องครับหน้าตาดีพร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นร้านเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นเก่าเจริญเนาะ
ครับตัวนี้มีใบครับ
ตัวนี้มีเอกสาร
ครับ
ได้เง่าพี่น้องครับได้เง่าตัวนี้ได้สูงพร้อมได้เง่าพร้อม เป็นราคายกคูป่ะครับเนี่ย
ครับยกคู่ครับ
ยกคูหลายมาไหนครับเนี่ย
ยกคู่ว่าไว้หกหมื่นห้าครับ
โอ้ถึงตัวละสามหมื่นกว่าพี่น้องครับป้าด ถึงตัวละสามหมื่นกว่าแล้วพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยเอายกคูก็คือหกหมื่นห้า
ครับ ครับผม
เป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับต่อรองได้พร้อมพี่น้องเฮาส่งฟรีให้อีกตั้งหากนะครับพุ่นนะยืนเทียบกันนะให้ว่าความใหญ่ความสูงความยาวนะครับต้นตัวลำชิง
ครับ
ไข่เป็ดไข่ไก่พี่น้องครับ นี่ถ้าอยากแยกก็คือโทรมาคุยเอา
ครับผม
แล้วก็มาเบิ่งตัวเอาว่าจะเลือกเอาตัวไหนแต่ว่าถ้ายกนี่คือได้ไปสองตัวเลย
ครับ ครับผม
หกหมื่นห้าพันบาท รับประกันตามนี้ให้พร้อมนะครับเนาะ
ครับผม
เบิ่งเลยพี่น้องเฮา แข้งขาลำตัวลำตัวบ่หนีกันนะครับ ถือว่าบ่หนีกันห่างกันแค่สองเส้นนะครับท้ายดีหางดีถูกตัวแข้งขาดีเล็บดีถูกตัว นะครับเบิ่งเอาเลยหน้าตาทางเขาเพิ่นดีถูกตัวเลยพี่น้องครับ <coughs> เบิ่งเอาพี่น้องครับพุ่น อ่าตัวนี้คือหลานเบิ่มเนาะครับเนาะ
ครับกระดูกใหญ่ครับตัวนี้
ดูแค่พี่น้องครับอุ้ยหนังหลายแข้งขาใหญ่เล็บดี นี่ตัวนี้เก่าเจริญนะครับเนาะตัวนี้มีใบ
ครับผม ครับตัวนี้มีเอกสารครับ
มีเอกสารมีใบนะครับตัวนี้ เอาแข้งขาเล็บดีตามนี้บ่มี
ครับ
ส่งให้ฟรีพร้อมๆ
ครับผม
บายเบิ่งตัวต่อไปเฮา เบิ่งทายยางพี่น้องครับปุ่น อู้ยคักขนาดพี่น้องเฮาปุ่น เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งนางเอกนะครับ ผู้ใดหาควายสูงพี่น้องเฮานี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายที่อ่าสูงนะครับข่าวดีพี่น้องเฮารายละเอียดมาเลยครับ
เป็นควายสาวฟันน้ำนมครับ
ควายสาวฟันน้ำนม
ลูกเบิ่มพันล้านครับมีใบเกิดครับ
ลูก ลูกสาวเบิ่มพันล้านมีใบเกิดด้วยพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ
เอาใบเกิดมาเพื่อนนะลุงน้อย เอาใบเกิดเบิ่มพันล้านมานะใบน้อยๆมีใบสีชมพูน้ำ
นี่ใบสีชมพูน้ำลุง
เออ
อะละอะละ นี่นะครับโอ้เอกสารหลายพี่น้องเฮา คนกองไว้เลยนะครับ
ไปรถ
นี่ครับ
เบิ่มพันล้าน
อันพี่น้องอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเพิ่นคือมีใบขาวใบ ชมพูใบฟ้านะครับอันนี้คือเป็นใบบันทึกนะครับการผสมเทียมของปศุสัตว์นะครับพี่น้องเฮาอันนี้อาจจะเป็นหมอของปศุสัตว์เพิ่นมาผสมเทียมให้นะครับง่ายๆเลยนะครับเพิ่นก็จะได้มาสองใบแบบนี้นะครับ นี่ฟันน้ำนมนะครับ
ครับ
เบิ่มพันล้านพี่น้องเฮาเอกสารครบพี่น้องครับ
ครับ สูงร้อยสี่สามบวกลบ
อุ้ยความสูงร้อยสี่สิบสามเลยพี่น้องเด้อ
เห็นฟันน้ำนมอยู่
บ่ธรรมดานะครับฟันน้ำนมนะครับพี่น้องครับตัวนี้รุ่นนะครับรุ่นเลยรุ่นเลย อาจจะอาจจะสูงที่ใหญ่ก็แล้วแต่น้ำเลี้ยงนะครับแต่ตัวนี้น่าจะเลี้ยงมาด้วยธรรมชาตินะครับ
ครับ
น้ำเลี้ยงธรรมชาติพี่น้องครับตัวนี้ แข้งขาหลายพี่น้องครับพัฒนามาแล้วในระดับหนึ่งนะครับร้อยสี่สิบสามฟันน้ำนมลูกสาวเบิ่มพันล้านพี่น้องครับเอกสารครบใบหลอดมี จึงได้หลายไปไหนครับเนี่ย
ว่าไว้แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับตัวเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวเอาตัวเอา
ครับ
เนี่ยผู้ใดหาควายสูงนะครับโอ้ถ่ายไหม โอ้ถ่ายดีถ่ายดีตัวนี้ถ่ายดี ถ่ายดีนะครับพี่น้องครับถ่ายม่นมึงขึงเลย เงาหงเงาหางดี เบื้องเล็บเบื้องแข้งเบื้องขานะครับ ตัวนี้เป็นควายสูงพี่น้องเฮา อ่าฟันน้ำนมร้อยสี่สิบกว่าแล้วนะครับร้อยสี่สิบสามแล้วนะครับ แปดหมื่นห้าพันบาท ตามนี้มีนะครับเนาะ
ครับผมมีครับ
เล็บดีนะครับเล็บบ่ครบบ่ขี้จักขางพี่น้องเฮาพูดนะขนาดบ่ให้ล่างเลยนี่พี่น้องครับเบิ่งธรรมชาติเลยนะครับมื้อนี้บ่ได้แต่งเลย
ครับ
เบิ่งพี่น้องครับเขากับบ่ท่า เล็บกับบ่ล่างพี่น้องเฮาขากับบ่อาบน้ำเอาง่ายๆซะไป
มันหลายตัว
<laughs> หลายตัวพี่น้องครับเอาแต่ว่ามาเปิดมาแบ่งคันแม่นตะกี้นี่มันแสนกว่าขวมไปหลายเลยครับเนาะ
ครับครับครับ
แล้วนี่แปดหมื่นห้าเป็นราคาห้องพี่น้อง
ตะกี้ว่าสามแสนกับบ่ไหวผู้ใดแล้ว
ใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่เอาผู้ใดหาควายสูงตัวนี้แนะนำเลยนะครับเด้อนี่นะครับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เอาไปพัฒนาต่อไปพี่น้องเฮาแปดหมื่นห้าพันบาท แม่บอกรุ่นใหม่พี่น้องครับลูกสาวเบิ่มพันล้าน เอกสารครบมีหอดใบรับรองของปศุสัตว์พี่น้องครับนี่แน่นอนอีหลีหมดแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ไปบ้านนี้เฮา
กับบ่เบิดดอกยังหลายอยู่แต่ว่าเปิดซ้ำนี่ก่อน
ยังหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับคือควายทั้งหมดนี่ประมาณสามสิบกว่าตัวพี่น้องเฮาอยู่นี่แต่ว่ามันก็คำแล้วพี่น้องครับเน้นคือให้พี่ให้น้องมาเบิ้งนะครับ
ครับ
มาเบิ้งมาชมเยี่ยมชมตัวจริงนะครับมาเลือกเอาอยากได้ตัวไหนมาเลือกเอาอ่ามีงบเท่าไหร่มาคุยกันกับพ่อเทพพี่น้องเฮานะครับสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำหรับสำหรับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ